มานั่งตรงนี้ไปแกะ Summer แกะของขวัญแล้วนะ ของขวัญ Merry Christmas
สมัคร
แกะเลยครับ
ไม่มีคนอื่น
ว่า
ถามผมเลย
กล่องสุ่มนะนี่กล่องสุ่ม
อ้าวไม่ยาก
อ๋อ
ท้าดื้อ
แกะเลย
แกะ อะไรเนี่ย
ว้ายมีการพูดอะไรเนี่ยอีกเด้
มาเลย มาเลย
มันดึงออกไม่ได้หรอกลูกหนูแกะดีๆก่อน แกะออกอีก
เป็นถุงพลาสติก
ครับ ให้แม่ช่วยไหม แกะตรงนี้ เออ ว้าว ยังออกไม่ได้ก็แกะตรงนี้อีกสิลูก
โอ้ย มีรถบัสด้วยล่ะ
ว้าว ได้อะไร
อันนี้ล่ะ มีรถ
ไม่ใช่รถ อ๋อ เป็นรูปรถเฉยๆลูก เอาแกะออกมาดูซิ มีสติกเกอร์ด้วยนะ แกะได้ไหม เอาค่อยๆลูกค่อยๆ เออ ว้า
ว้าย
ว ได้อะไร อะไรน่ะ
อะไร
รูปอะไรครับ
อ้าว
เอามาให้ดูก่อนได้รูปอะไร ได้หมู ครับผม
หยอดเงินเหรียญ
หยอดเงินเหรียญเนาะ ขอบคุณครับก่อน ขอบคุณครับก่อนไหม
ฮะ
ครับ ขอบคุณแม่สิไปขอบคุณใคร ขอบคุณครับแม่นี่
ฮะ
ครับ